เจบีหรือบีจีคอยเปิดมาเจบี
ดีเจมันเป็นผุดต่อสถานีวิทยุ
ที
แมน
จัก
มันออกหน้าเวทีเอินพิธีกร
อันนี้เขาเรียกว่าพิธีกร
แมน
มันเป็นข้อสมสิ
โฆษกกับเอินได้
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
ข้อสมหามาหยังอันหัวไม่เห็นขอลอยนี่คือลูกชิ้นทอดพระสูงเถอะ
นี่แหละเขาเรียกว่าตัวเล็กน่ารัก
เนี่ย
แมนอุ้มง่ายที่กันเลย
เป็นตาซัก
ลองอุ้มเบิ่งว่าสัน
สวัสดีค่ะ
จอด เองช่วงอันนั่นช่วงอันนี้เองตะลำบากลำบนที่ตะละเมิดตะละเม็ดหลักก็ไม่จำเป็นจักอยาก
พ่อข้าวต้มที่มันมีถั่วเป็นบ่
เป็นยังไงจับกัน
อ้าวหมอแจ้งว่าคนว่ามาเปิดที่นี้มาเปิดที่นี้แข้งหมอนำกับหมอหวีสันนี่
เอามากินแน่เกียกินอันมีถั่ว
ว่าอยู่นี่สิมาเปิดคลินิก
อ้าวยังบ่ได้ผู้ใดก็รักไปหาตาหมอนัดคนลนไปหอดหนทางคนอย่าไปรถต่ำมือนึงมันน่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีละมีคนป่วยอยู่คนหนึ่ง
ผู้ใด
สวัสดีค่ะ เป็นวัดแล้วพี่น้อง
ตั้งเราทั้งสิ้นมันสิมารักษา
แมน
มันสิออกลูก
ตันดังครับ
เอามันมันมันหินตั้งหลายปีเราได้เยี่ยนี่
มันตันดังค่ะทุกคน
มันแบบว่าออก
ต้องมาก่อนหมอแม่ก่อนเขาแตก
ตอนนี้ตลกค่ะพี่น้อง
ที่ตายกินกับผมได้มาจากของเจ็บเจ็บสิกล้วยที่ว่าเป่าต้มลูกข้างหลังไปยัดแขกยัดหมอไว้
จะเป็นเรียกแบนเรียกหมออย่างแต่กูยังใจแตกจนบ่ซีเป็นตะลีโอ้โหสองตัวมอสามอยู่
ได้เรื่องค่ะพี่น้องมืดเปิดฤดูกาลหมอลำเสียงวิหค
กล้าส่งลูก
เฉพาะมันเป็นของยุ่งหมาด้วยประตูยุอาญาทุกคนอ่อนออกลูกไม่นี่นะ
ปีสามนะคะ อยู่บ้านคอนสายตำบลคอนสายอำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ปวด มันมีวิธีประกาศกับมันปวดหูไหล
บ้านคอนสาย
มันโยกมันค้อนมันบ่ทา
เมนค่ะ
ถึงมาทั้งโคยนี่ค่ะ
ค่อย
พี่น้องผู้ใดบ่มาบ่ได้เด้อค่ะ
ทั้งโคยมันม้วน
มีมีไลฟ์กลุ่มปิดอยู่นะ
จะไหนต่อค่ะ
เอาหมอฟังมาเถียวจะรอลงอยู่
คะ ขอบคุณพี่น้องที่ซื้อบัตรเข้ามาแล้วเด้อค่ะ
ตูมลงอยู่รอลงลงไปเลย
เอาก็คือเอาลงลงไปเลย
จ้าเอาก็คอยดีไปเอาเกี่ยวไอ้โป่งดุงแต่ว่าคนจะได้ยืนอยู่กับที่
เจอกันนะคะหน้าเวทีทางไลฟ์สด ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องนะคะ
นางขาจะสอดแจกออกแจกแต่ถ้าไปเปิดที่นี่ก็นางรอสักก่อน
ลาอันเป็นวัดแล้วไหมคะมันตากหมอก สอดเจียงมาสามสี่มือแล้ว
หมอมาบอกว่าเสียต้องกูแต่น้องมือเนาะ
ใจให้ตัว
เอาอันหน่อย
นี่แต่ตาคนป่วยคน.